สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับ มาช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะครับ ก็ เรามาดูชุดแกะขาวกันนะครับแกะขาวล่างกันนะครับวันนี้ ก็ อาจจะช้าไปหน่อยนึงนะครับก็ ทั้งลืมและก็ หนึ่งลืมด้วยนะฮะสองคิดว่าจะไม่ทันนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำ คำนวณอะไรไว้เลยนะฮะ พอดีมี FC ท่านหนึ่งนะครับทักเข้ามานะครับ เห็นข้อความ เมื่อวันที่27นะครับ วันลอยกระทงนะครับ ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับ ผมมาดูข้อความก็ประมาณจะ4 ทุ่มได้แล้วนะฮะจะ4 ทุ่มได้แล้วล่ะ นะครับ ก็ มีกำลังใจนะฮะคิดว่าจะไม่ทันนะ เพราะว่ามันเหลือไม่กี่ วันเท่าไหร่3 วันประมาณนั้น3 วัน 4 วันนะครับ ก็ทีแรกว่ามันยังไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะฮะ อันที่ช้าหนึ่งก็คือ ยุ่งกับงานนะครับก็ไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะฮะ FC ท่านหนึ่งทักขึ้นมา เมื่อวันที่27นะฮะก็2 ทุ่มกว่าๆก็มาดูตอน4 ทุ่มกว่าๆก็เป็นช่วงเวลาที่ผม ชอบมากเลยช่วงนี้ผมจะทำช่วงดึกๆนะฮะ4 ทุ่มถึงตี 2ตี 3เงี้ยเพราะว่ามันมีสมาธินะครับ FC ก็เลยจัดเลยนะครับ จัดตอนนั้นเลย ก็ เมื่อวาน คลิปก่อนก็เป็นคลิป เลขลดต้นทุนนะฮะงวดนี้ ตัวนี้เป็นแกะขาวนะครับแกะขาวของงวด1 เดือน 12นะครับ สูตรพวกนี้ที่จริง ฉลากออกนะฮะสลากออกก็คิดได้เลยคำนวณได้เลยนะฮะแต่ว่า ผมจะใช้เวลาคือ1เราต้องคำนวณสูตรไหนจะไปต่อนะฮะสูตรไหนที่เดินแล้วจะไปต่อสูตรไหนหลุดเราก็คัดออกนะฮะอย่างหน้าตัวนี้เราก็มีตั้งหลายสูตรนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันนะฮะ20 คู่ไม่มา 1 สูตรแล้วนะครับ ไม่มาล่างนะฮะนี่ก็ 1 สูตรนะครับ ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะมาหักกันนะ ไม่มา 10 ล่างก็สูตรเดียวกับข้างบนนะพ่วง2ไปด้วย2วันนี้ผมลงให้นะฮะเอาไว้ให้ FC นะ FC ทุกท่าน ที่จะเอาไปเป็นแนวทางนะเขาไม่มาล่างมาบนเลยนะเอาไว้พิจารณาเอานะครับ ถ้าชอบก็จัดไปนะครับแต่หลักๆก็คือ0กับ5นะครับ ไม่มาหน่วยนะไม่มาหน่วยล่างก็0 5 6นะครับ ของงวดที่12งวด1เดือน12นี้นะครับ งวดนี้มีอะไรมั่งนะฮะ มีอะไรมั่ง ตรงนี้เราลงนะลง50คู่นะ50คู่ที่เราจะมาตัดกันวันนี้นะครับ50คู่ วันนี้ผมจะทอนลงเหลือ50คู่นะครับถ้าเขายังเดินต่อผมก็จะตัดสูตรไหนที่ ไม่เดินหยุดเดินแล้วเงี้ย เราก็จะพิจารณาด้วยเราก็จะคัดออกนะครับFC ท่านใหม่ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ดูคลิปของทางช่องเราย้อนหลังได้นะครับ สูตรของทางช่องเราจะเป็นแบบนี้นะครับ งวดนี้ เราจะมานะฮะ ยืนสูตรนี้นะฮะสูตรหลัก10นะ FC นะนี่นะฮะ งวดที่แล้วนะฮะ สูตรนี้ไม่หลุด สูตรนี้เงินเดินต่อเราก็จะเดินมันมาเป็นกลุ่มนี้นะฮะ เราไปหลุดอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น หลัก10ที่เป็นเลข1กลุ่มนั้นงวดที่แล้วหลุดนะฮะผมก็คัดออกเอากลุ่มนี้เข้ามาแทนนะฮะ งวดที่แล้วเขา เลขไม่มา10ก็มี7 2 3 5นะฮะแต่เรา เอาสูตรอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะฮะสูตรนั้นเขาก็เดินเหมือนกันแต่เขาหลุดไปนะฮะวันนี้เราก็จะเอาสูตรนี้มาเป็นหลักนะครับ ที่ไม่มาหลัก10มีอะไรมั่งฮะ0 2 3 5 7 9นะฮะวันนี้ เราจะเดินสูตรนี้นะ ฮะสูตรนี้ก็ได้มา ตรงนี้ เหลือเลขอะไรมั่งนะครับเหลือเลขอะไรมั่งนะฮะ ที่จะมา ก็ที่ไม่มาเลยนะฮะที่ไม่มาเราตัดจากสูตรที่ได้ก็คือ มันจะมี ก็บวก1ไปอีก1ตัวนะฮะ1ก็ไม่มานะครับก็จะเป็น1 0 1 2 3 5 7 9นะครับก็จะเหลือหลัก10อยู่3หลักนะครับ10ล่างนะครับ 10 ล่างนะครับ ก็จะเหลือ 4 นะครับ 6 8 นะครับ 4 6 8 นะครับ 4 6 8 นะครับ หน่วยนะครับ หน่วยก็ 3 ตัวนี้นะฮะ เราก็ตัดออกไปอยู่แล้วนะครับ หน่วยก็จะเหลืออยู่ ที่จะมีเด่นนะฮะหน่วยล่างนะครับหน่วยล่าง หน่วยล่างก็จะเหลือนะครับ สูตรที่ตัดออกมาได้นะครับ FC 2 นะครับ 3 นะครับ 9 นะครับ ฮะ วันนี้เราจะเดินอยู่ 6 ตัวนี้นะครับ 6 ตัวนี้นะครับ 6 ตัวนี้ นะฮะ 6 ตัวนี้ FC ท่านใหม่ก็ไม่เข้าใจก็ดู คลิปย้อนหลังได้นะคลิปอื่นๆนะครับว่าสูตรของทางช่องเราเขาทำยังไงนะครับวันนี้ก็ดู ให้จบนะครับดูให้จบตรงนี้เราก็มาหัวข้อนะ FC นะท่านใหม่ก็ ดูนะฮะว่าตรงตารางของแก่ขาวเราเป็นยังไงนะก็นี่ หัวที่1นะ หลัก10นะครับสีแดงตรงนี้นะ ตัวนี้ก็เป็น0 1 2 3 4 5 6 7 8 9เรียงลำดับอย่างนี้เลยนะครับ เรียงลำดับว่าแต่ละหัวมีอะไรมั่งนะฮะถ้าเป็นสูตรคำนวณจริงจะเป็นแถวตั้งนะครับแถวตั้งนะ0 0 1 1 2 2 3นี่คือ1สูตรนะฮะ ตรงนี้ในนี้มี5สูตรนะฮะ เราก็จะมาดูความเคลื่อนไหวเขาต่อนะครับ จากข้างบนนะครับเราก็ ทำการตัดได้เลยนะครับ FC นะFC ท่านไหนที่มี สายแข็งตัวไหนจะมาเทียบตรงนี้ก็แคปไว้ก่อนได้นะครับแคปไว้ก่อนได้นะเดี๋ยวเราจะเริ่มการตัดแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่เราจะตัดก็เอาตามนี้เลยนะครับ ไม่มาล่าง0กับ5นะครับ0กับ5นะฮะ0กับ5 0กับ5 หัว0นะครับ เราก็ทำการตัดทันทีเลยหัว0นะครับตัด นะครับ มีอะไรอีก5นะครับหัว5เราก็ตัดเลยนะครับ ตัดเลยนี่คือเราตัดนะครับ แล้วก็มีอีก1ตัวนะครับ FC นะมีอีก1ตัวนะครับที่เราจะเพิ่มเข้ามานะครับ มีอะไร1ครับ นะฮะ FC นะ ที่ไม่มาล่างนะครับมี1อีก1ตัวนะครับ ไม่มาล่างนะครับ FC นะ เราจะเพิ่ม1ไปอีก1ตัวนะครับไม่มาล่างเราก็ ตัด1เลยนะครับตัด1เลย1ไม่มาล่างนะครับ แล้วมีอีก1ตัวในนี้หลัก10มีอะไรฮะเราก็คงไว้4 6 8นะครับ ที่เหลือนะฮะที่เหลือเราก็ตัดนะครับ ตัด งวดนี้หลัก10ผมจะเน้นที่8เป็นหลักนะครับเน้นที่8เป็นหลักนะครับ6มีนะฮะ4เราคงไว้7หัว7เรา ตัดนะครับ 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 ตัดไว้นะครับ หัว8เหลือไว้นะฮะหัว9เราตัดนะครับ เราตัดนะ ตรงไหนที่เป็น0นะฮะ0ไม่มาหน่วย5ไม่มาหน่วย6ไม่มาหน่วยเราก็ตัดออกนะฮะ นะครับตัดออก ไอ้ที่เหลือไว้เพื่อนะเพื่อ สังเกตได้ว่างวดนี้นะครับ FC นะ สูตรของเรานะ จะมีเบิ้ลเข้ามาอีกหนึ่งสูตรนะครับคือสูตรนี้นะครับ เบิ้ลนะฮะ ไอตัวเบิ้ลนะฮะ ให้ FC เอาไว้พิจารณานะฮะเพราะว่าล่างของปีนี้ที่ผ่านมานะฮะมี ถ้าเข้าสูตรในแกะขาวนะฮะถ้ามีเบิ้ลเข้ามาในสูตรนี้ จะไม่ค่อยพลาดนะฮะจะไม่ค่อยพลาดนะฮะดูย้อนหลังได้นะฮะผมจะเน้นตั้งแต่ งวดที่ออก11นะครับ ออก11นะฮะ งวดนั้นเข้าสูตรเบิ้ลอย่างนี้นะฮะแล้วอีกหลายงวดที่เข้าเบิ้ล นะฮะก็จะไม่พลาดนะฮะเลขเบิ้ลนะฮะปีนี้ เลขเบิ้ลนะฮะเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลมาสถิติดูย้อนหลังนะครับ FC นะ เบิ้ลย้อนหลังนี่ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ2ตัวนี้ ผมก็ตัดนะฮะวันนี้ผม ยังเชื่อมั่นว่าเขา2หลัก10นะฮะ ผมก็ ตัดไว้ก่อนนะฮะ ตัดยังเชื่อมั่นว่าเขายังไม่มานะฮะ10นะครับหลัก10นะครับทีนี้มาเหลือ4นะฮะ หัว4มีอะไรมั่งนะครับ FC นะหัว4หัว4นะครับ หัว4ไอตัวนี้ นะฮะ7นะฮะ7นี่คือ ผมจะเอาไว้เป็นตัวกันนะฮะ4 1 1 1นี่ก็คือไม่มา105ถ้าลงท้ายนะฮะ เป็นหน่วย ก็ไม่มานะครับก็ตัดนะครับ ตัวนี้เบิ้ลนะ5ไม่มานะครับ5ไม่มานะ เบิ้ลผมคงไว้ก่อนนะครับคงไว้ก่อนนะเอาไว้เป็นตัวกันเลยนะครับ9 6หัว6นะ6 9มีนะฮะ9มี6 3มีนะครับ6 5ตัดนะครับ5ไม่มานะครับ ตัวนี้6 7ผมไว้เป็นตัวกันนะครับวันนี้7หลักหน่วยผมจะไว้เป็นตัวกันอีก1ตัวนะ8 1 1ไม่มานะครับ8 5 5ไม่มานะฮะ8 7ท้าย7นะฮะตัวหน่วยเป็น7ผมจะกันไว้แล้ว8เบิ้ล8 9นะครับ8 9เราจะเหลือไว้นะครับเราจะเหลือไว้ ตัวเน้นนะฮะเน้นผมจะ ทำสีแดงไว้นะครับ FC นะตัวเน้นนะครับ ตัวเน้นนะฮะ มีอะไรมั่งนะครับ มีอะไรมั่งนะครับ วงสีแดงนะครับ FC นะ ตัวนี้นะฮะก็จะมีอยู่7ชุดนะครับ7ชุด 7ชุด ตัวกันนะครับ ตัวกันในตัวเบิ้ลนะผมจะทำไว้ สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะ FC นะ ตัวเบิ้ลนี้เอาไว้ อย่ามองข้ามนะครับผมจะกันไว้4ชุดนะครับ5ชุดนะ88อีก1ชุดนะครับ FC นะ เลขเบิ้ลนะครับ ทีนี้เรามาดูนะเรามาดู ตัวที่เราจะ มีอะไรมั่งนะครับในสูตร10เราก็เอามาเป็นตัว4 2 2นี่ผม มันไม่มีในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เราในนี้มันไม่มีนะฮะเราก็ เป็น 4 3นะครับ แล้วก็ 4 4 9 ไม่มีนะครับ 4 9 ไม่มีก็เป็น 4 7 นะครับ 49 ไม่มีในนี้นะครับไม่มีในสูตรแกะขาวนะครับ ตัวนี้หัว 6 6 ก็มี 6 3 6 9 นะฮะ6 3 6 7 6 9เรามาดูกันต่อนะครับ FC นะพอดี พื้นที่จัดเก็บนะข้อมูลเต็มนะครับ มันเต็มนะฮะขออภัยด้วยนะครับ มีอะไรมากที่เราจะเน้นนะฮะก็ 89 นะครับ ที่เราจะเน้นนะครับ 89 นะครับ ตัว 3 อีก 1 คู่นะเราจะเน้นที่หัว 8 เป็นหลักนะครับ FC นะ3ชุดนี้จะเน้นพิเศษหน่อยนึงนะฮะแต่ ชุดที่น่าลงทุนก็มีอยู่ 8 ชุดนะครับ FC นะแล้วแต่ว่า FC ท่านไหนจะชอบนะครับ จะเน้นนะผมจะเน้นนะ วันนี้จะเน้นที่หัว 8 นะครับ 8 หลัก 10 นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะฮะ อย่าลืมเลขเบิ้ลด้วยนะครับถ้าเผื่อชอบนะฮะชุดไหนก็จัดไปได้เลยนะฮะ เบิ้ลงวดนี้นะครับเบิ้ลงวดนี้นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอ ให้ FC ทุกท่านนะ FC ทุกท่านโชคดีนะในงวดของวันที่ 1 เดือน 12 นะครับ1 เดือน 12 1 นะฮะ เราจะมาตามกันต่อนะครับ เหลืออีก 3 งวดนะฮะปีนี้นะครับว่า ทิศทางเขาจะเปลี่ยนไปยังไงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสูตรของคณิตศาสตร์คำนวณนะฮะก็เหมือนกับศาสตร์ของตัวเลข ดูดวงราศีทั่วไปนะฮะทุกอย่างมันมีการเคลื่อนไหวนะครับ งวดนี้เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้า FC จะเอาไปเป็นแนวทางนะครับก็ FC ท่านใหม่ก็แคป ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ดูเปรียบเทียบย้อนหลังไว้ด้วยนะฮะ สูตรของเรานะมันจะเป็นยังไงนี่สำหรับ FC ท่านใหม่ที่ยังไม่เคยเห็นนะครับก็เอามาดูนะครับ ดูเป็นแนวถ้าจะไปใช้เป็นแนวทางการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ทุกอย่างก็ ดูประวัติย้อนหลังนะฮะเปรียบเทียบนะครับ ตามสโลแกนของช่องเราเลยนะครับ ชอบก็ตามงามก็จัดนะครับ เราต้องแยกเป็นหัวข้อไปนะทางช่องเราจะแยกให้ เป็นตัวไม่มาหลัก10หลักหน่วยนะฮะ ก็ FC ท่านใหม่นะฮะก็ แคปไว้แล้วก็ ลองทบทวนดูนะฮะ เราเดินไปด้วยกันนะครับศึกษา ไปด้วยกันนะครับว่าอีก3งวดของปีนี้และศักราชใหม่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไงมั่งนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะโชคดีนะครับ ในงวดวันที่1เดือน12นี้สวัสดีครับ